อืม
ลุกไม่ตายกดเลย มันเหมือนแต่ confirm ได้เขาค่อยกดนะครับ
อืม
โอ้ไม่ตายพวกนั้น แต่เราต้องคิดก่อนล่วงหน้านึกออกไหมครับแบบถ้าแตะได้เงี้ยเฮ้ย ไม่นั้น ถ้ากดไม่ตายเลยก็ได้ครับแบบฝั่งนู้นต่อยอยู่หรืออะไรเงี้ยถ้าเขากดแยบไปอะโดน
อืมอืม
กดพลังกดอะไรเงี้ยโดนไม่ตายสวนเลย
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันในช่วงก่อนนอนของเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับเรียกว่าช่วง intro เปิดไปเมื่อกี้เพื่อนๆก็พอจะเห็นฝีมืออันอ่อนดอยของผมนะครับกับเกมแนว fighting นั่นคือตัว Street Fighter นะครับที่เรียกว่าโดน คุณครูนะครับก็เรียกว่าเป็นอาจารย์ผมแล้วล่ะนะครับในการที่จะคอยไกด์แนะนำในการเล่นนะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับผมอยู่ๆจับขึ้นมานะครับจับเกม Street Fighter เนี่ยสักประมาณสักสัปดาห์กว่าๆนะครับจับขึ้นมาแล้วก็ไปเจอเพื่อนที่อยู่ในสังคม ออนไลน์ที่เป็นชาวไทยนี่แหละนะ โดนยำไป 20-0 นะครับ 20-0 ก็เรียกว่าโอ้โหผมเองก็ต้องหยุดชะงักเลยว่า เราต้องหา อาจารย์หน่อยละนะครับหาอาจารย์หน่อยแล้วก็เลยหันซ้ายหันขวาก็ต้องหันไปหาคุณโอ๊ตนะครับที่เราได้รู้จักกันในโลกโซเชียลนะครับแล้วก็ได้รู้จักกันในโลกความเป็นจริงกันแล้วนะครับก็เลยทักไปเลยนะครับว่าวันนี้ มันช่างเข้าธีมเลยวันนี้ก็เป็นวันครูใช่ไหมครับก็เลยอยากจะขอเป็นลูกศิษย์หน่อยนะครับก็คุณโอ๊ตนนท์กำลังเล่น Dead Space กันอย่างเมามันอยู่เลยนะก็โอ้โหขอเวลาหน่อยคุณโอ๊ตบอกขอเวลา save ก่อนนะครับหาจุด save ก่อนผมก็โอเคครับได้ครับอาจารย์นะครับก็ รอทางคุณโอ๊ตหาจุด save ก่อนนะครับพอ save เสร็จปุ๊บคุณโอ๊ตก็มาถึงบรรเลงโซโล่เลยกับสิ่งที่ผมอยากจะรู้นะก็เรียกว่าเป็นการลัดขั้นตอนเลยแล้วกันนะครับกับการ training ของตัวเกม Street Fighter ภาคที่ 6 นะครับซึ่งตามจริงตัวระบบ training ของ Street Fighter เนี่ยมันก็ทำมาได้ค่อนข้างดีแล้วแหละนะครับแต่บางอย่างเนี่ยเราก็ยังแบบไม่ค่อยเข้าใจว่าท่วงท่าต่างๆเหล่านี้มันมีเอาไว้ทำไมนะครับถ้าใช้ผิดจังหวะอะไรมันจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับซึ่งคำถามเหล่านี้ที่มันอยู่ในหัวต่างๆมากมายเนี่ยก็ต้องสอบถามอาจารย์โอ๊ตเลยนะครับผมก็สอบถามเลยนะครับว่าท่านี้มันใช้แล้ว มันเป็นยังไงนะครับถ้าใช้แล้วมันถูกต้องมันจะเกิดอะไรขึ้น parry แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เคาน์เตอร์แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเคาน์เตอร์พลาด parry พลาดฝั่งคู่ต่อสู้เนี่ยจะสามารถโจมตีอะไรเราได้บ้างนะครับก็เรียกว่าเป็นการ training กันแบบออนไลน์เลยนะครับระบบปาร์ตี้ของทาง PlayStation Network นะครับใช้ตัว Joy Controller นี่แหละนะครับแต่ว่า พอมาในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะใช่ไหมครับว่าการเล่นเกมในยุคใหม่ๆเนี่ยตัวระบบ multiplayer ต่างๆในการเล่นเกมแบบออนไลน์เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเข้าถึง ผู้เล่นได้อย่างทันทีเลยนะถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ยการที่ผมจะหาอาจารย์โอ๊ตได้เนี่ยผมก็ต้องไปร้านเกม ใช่ไหมครับผมก็ต้องเดินดั้งด้นไปร้านเกมใกล้บ้านนะครับเพื่อที่จะไปเสาะแสวงหาคนที่ช่วยสอนใช่ไหมครับแต่พอมาโลกยุคออนไลน์แบบนี้ ผมสามารถ request อาจารย์โอ๊ตได้ทางตัวระบบ ของทาง PlayStation Network เลยนะครับเรียกช่วยมา train ได้อย่างแบบ รวดเร็วทันทีเลยนะครับและก็เรียกว่า ผมเองก็ได้ประสบการณ์ในการเล่นเกมเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้รู้เทคนิคต่างๆที่เรียกว่าข้าม step ไปเลยก็ว่าได้นะว่าอ๋อท่าต่างๆเหล่านี้มันควรที่จะใช้ตอนไหนแต่มันก็ไม่มีทางที่จะเรียนรู้ได้ทุกอย่าง ภายในระยะเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะที่ผมเล่นกับอาจารย์โอ๊ตเมื่อกี้ล่ะมันยังไม่ถึง1ชั่วโมงแต่ว่าก็ได้รู้แล้วว่าท่วงท่าต่างๆเนี่ยมันมี ในการออก combo หรือว่าการกดท่าต่างๆเนี่ยมันสามารถทำได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับกับตัวละครอย่างลุกนะครับซึ่งผมเองค่อนข้างที่จะถนัดตัวลุกนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนคนไหนที่อยากจะเข้าสู่วงการเกม Street Fighter เนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะ มีใครช่วยสอนเนี่ยก็ลองหาเพื่อนๆที่อยู่รอบๆข้างกันดูก่อนก็ได้นะฮะว่ามีใครเล่นเกมนี้อยู่บ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ Tekken จะออกภาคใหม่กันอีกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่างๆเกมแนว Fighting เนี่ยอย่าง Street Fighter หรือว่า Tekken ก็จะมีการจัดอีเวนต์ในการแข่งขันในประเทศไทยของเราด้วยนะเพื่อนๆนะทางผมเองก็จะ เข้าไปเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันนะครับถ้างานไหนไม่พลาดเนี่ยจะเอาตัวบรรยากาศมาฝากกันแน่นอนนะครับซึ่งถ้าคนไหนสนใจนะครับที่อยากจะลองสัมผัสตัวเกมแนว Street Fighter หรือว่าแนว Fighting แบบเนี้ย ก็ลอง หยิบจับตัวเกมหรือว่าตัว demo ก็ได้นะเพราะตัว demo เนี่ยยังสามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งได้อยู่นะถ้าผมเห็นไม่ผิดนะครับแต่ถ้าคนไหนที่อยากจะได้ตัวแผ่นหน่อยนะครับก็ลองกิ้งก้ามาหลังไมค์ผมได้ว่าaconztv ผมก็อยากจะลองสัมผัสดูเหมือนกันนะขอลอง test หน่อยได้ไหมถ้าเกิดว่าโอเคถูกใจจะได้ซื้อ แบบ digital download หรือว่า ตัวแผ่นไปนะครับก็ลองกิ้งก้ามากันมาดูได้นะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่มีฝีมือระดับชั้นแนวหน้าเนี่ยก็ติดต่อมาหาผมหน่อยนะเพื่อนๆจะได้มาพูดคุยแล้วก็ได้เป็น วิทยาทานกับเกมเมอร์สายอื่นหน่อยนะครับว่าเกมแนว Fighting เนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างความสนุกสร้างความตื่นเต้นให้คุณได้เพียงแค่นาทีแรกที่คุณเปิดเครื่องแล้วก็เริ่มต่อสู้ได้เลยนะครับเพราะผมมองนะว่าเกม Fighting เนี่ย ถ้าคนที่ชอบอะไรแบบเร็วๆหน่อยนะวันหนึ่งแบบเหนื่อยๆจากการทำงานเนี่ยแต่ก็อยากจะเล่นเกมนะครับกว่าจะเล่นเกมสักเกมเนี่ยบางทีกว่าจะเข้า สู่ตัวเนื้อเรื่องสู่ตัวระบบต่างๆเนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเกมแนว fighting เนี่ยอย่างเช่นเมื่อกี้ ผมเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยไม่ถึง2นาที เข้า battle ปั๊บเนี่ยโอ้โหเหงื่อเนี่ยขึ้นเลยนะครับมืออะดรีนาลีนต่างๆหัวใจที่สูบฉีดเนี่ยมันตื่นเต้นได้ตั้งแต่ในวินาทีแรกที่ได้สัมผัสแล้วก็ได้เริ่มต่อสู้เลยนะเพื่อนๆกับเกมแนว fighting นะครับอันเนี้ยขอให้เพื่อนๆลองเปิดใจดูนะ แล้วก็ลองฝึกฝนดูหน่อยก็ได้ดีไม่ดีเพื่อนๆอาจจะกลายเป็น ตัวแทนของประเทศไทยในการเข้าไปแข่งขันในรายการ e-sport ต่างๆก็ได้เหมือนกันนะก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆส่วนในวันนี้นะครับทางผมเองก็ มีเรื่องที่จะมาพูดคุยอัปเดตเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ